การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาครั้งที่ หนึ่ง วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดร.ชาญณรงค์ ยาสุทธิ ตำแหน่งผู้อำนวยการ วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนวมินทราชูทิศ มัชฌิม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ มีผลการปฏิบัติงานในรอบ หก เดือนที่ผ่านมาอย่างมากมาย โดยได้กำหนดโครงสร้างการบริหารจัดการในสถานศึกษา ครอบคลุมภารกิจทั้ง สี่ ด้านได้แก่ ด้านการบริหารวิชาการ ด้านการบริหารงบประมาณ ด้านการบริหารงานบุคคล และด้านการบริหารทั่วไป โดยปฏิบัติงานบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ พี ดี ซี เอ โดยใช้นวมินทร์โมเดล ซึ่งมีความสอดคล้องกับนโยบาย แผนกลยุทธ์ พันธกิจ มีการประชุมระดมความคิดจากบุคลากร และมีการวางแผนควบคุม กำกับดูแล ให้เป็นไปตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ส่งผลให้สถานศึกษามีการพัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผลดังต่อไปนี้ ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ดร.ชาญณรงค์ ยาสุทธิ ได้มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของวิชาการ โดยได้ริเริ่ม พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ซึ่งมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง มีกระบวนการที่ถูกต้อง และผู้ที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วม ในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน และมีการดำเนินการตามแผน ห้ามีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชน ที่มีส่วนร่วม จนได้หลักสูตรสถานศึกษาที่มีองค์ประกอบถูกต้องครบถ้วน มีการนิเทศติดตามการใช้หลักสูตร และนำผลการนิเทศติดตาม รวมถึงการประเมินผลมาใช้ และปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีเครื่องมือในการวัดและประเมินผล และนำผลไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ มีการส่งเสริมให้ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา บรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการติดตามประเมินผล ตลอดจนการรายงานผลและนำไปปรับปรุงพัฒนาบุคลากร ให้มีความรู้ในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนการสอน มีการรายงานผลและประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรม โดยมีทะเบียนคุมสื่อการสอนในทุกภาคเรียนด้วยระบบออนไลน์ มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยมีการพัฒนา ส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่อง มีการจัดทำเว็บไซต์งานนิเทศการสอน และรายงานผลการดำเนินงานการนิเทศการสอนทุกภาคเรียน ซึ่งปัจจุบันได้เริ่มนำระบบการรายงานในรูปแบบออนไลน์มาใช้ในการรายงานผลการดำเนินงานอีกด้วย โดยฝ่ายบริหารจะร่วมเข้านิเทศ และให้กำลังใจการจัดการเรียนการสอนของครู กลุ่มบริหารวิชาการได้ดำเนินการจัดประชุมชี้แจงนักเรียนที่ติดศูนย์รมสเพื่อลดจำนวนนักเรียนที่ยังค้างผลการเรียน สร้างเจตคติที่ดีต่อการเรียน และส่งเสริมให้นักเรียนรับผิดชอบตนเองได้ และได้มีการจัดทำเว็บไซต์งานวัดผลเพื่อให้ครูประจำวิชา ครูที่ปรึกษา นักเรียน และผู้ปกครอง ติดตามการแก้ไขผลการเรียนได้อย่างรวดเร็ว สนับสนุนการติวโอเน็ตและ เอเลเวล เพื่อเสริมสร้างความรู้เตรียมนักเรียนชั้นมัธยมศึกษา ปีที่ หก เข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย จัดกิจกรรมค่ายพัฒนาทักษะภาษาไทย เป็นกิจกรรมเวิร์กช็อปที่สามารถนำความรู้มาบูรณาการใช้สร้างแบรนด์สินค้า วางแผนการตลาด การโฆษณา รวมไปถึงการเสนอขายผลิตภัณฑ์ เพื่อให้นักเรียนนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างแท้จริง จัดกิจกรรมสอบแข่งขันเพชรราชพฤกษ์ครั้งที่ สาม ตามโครงการยกระดับความเป็นเลิศทางวิชาการและวิชาชีพ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความสามารถด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี จัดกิจกรรม ค่ายคณิตศาสตร์ Episode Special จัดค่ายปฏิบัติการกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ดร.ชาญณรงค์ ยาสุทธิ ดำเนินการบริหารจัดการสถานศึกษา ตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยแบ่งเป็นสี่ด้าน คือ ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป ในการบริหารวิชาการนั้น มีการสนับสนุนนักเรียนและครูในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด เพื่อให้ครูนักเรียนได้พัฒนาทักษะด้านวิชาการ วิชาชีพ ดนตรี นาฏศิลป์ศิลปะ และการแสดงออก ทำให้นักเรียนเห็นคุณค่า เกิดความภาคภูมิใจในความเป็นไทย และได้แสดงศักยภาพของตนเอง จัดกิจกรรม เปิดรั้วโรงเรียนสู่โลกวิชาการเสริมสร้างงานอาชีพ จัดพิธีเชิดชูเกียรติให้แก่นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก และจัดพิธีมอบประกาศนียบัตร นักเรียนที่จบหลักสูตรการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าร่วมการประชุมตามโครงการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษรูปแบบออนไลน์กับประเทศนิวซีแลนด์ จัดประชุมผู้ปกครองนักเรียน เพื่อแจ้งข้อมูลข่าวสาร การดำเนินงานของโรงเรียน และเป็นการขอความร่วมมือรวมทั้งรับฟังความคิดเห็นจากผู้ปกครอง ในการติดตามความประพฤติ และผลการเรียนของนักเรียน ดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม ร่วมกับมูลนิธิยุวพัฒน์ จัดกิจกรรมเลือกตั้งคณะกรรมการสภานักเรียน ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ดำเนินโครงการค่ายพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาท ดำเนินการกวดขันวินัยจราจร แนะนำการสวมหมวกนิรภัย และการทำใบขับขี่ จัดการอบรมหลักสูตรการพัฒนาบุคลิกภาพของข้าราชการครูและบุคลากร ทางการศึกษา บุคลิกภาพศิลปะการวางตน การพูด การเป็นพิธีกร และการจัดพิธีการอย่างมืออาชีพ ด้านบริหารทั่วไปนั้น ได้มีการพัฒนาอาคารสถานที่ และสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยมีการวางแผนจัดระบบอาคารเรียน อาคารประกอบ พร้อมทั้งสาธารณูปโภค กำหนดแนวปฏิบัติในการใช้อาคารเรียน และอาคารประกอบ รวมถึงการจัดสาธารณูปโภคอย่างคุ้มค่า และคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลัก จัดบุคลากรให้มีส่วนร่วมรับผิดชอบ ติดตาม ตรวจสอบ แก้ไขปัญหา ดำเนินการดูแล ปรับปรุง ซ่อมแซม พัฒนาวัสดุอุปกรณ์ อาคารเรียนต่างๆ ให้มีสภาพสมบูรณ์และพร้อมใช้งานอยู่เสมอ เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ และถวายราชสดุดีร่วมกับชุมชน เนื่องในวันสำคัญต่างๆ ด้านบริหารงบประมาณนั้น ได้ร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงกับธนาคารออมสิน เพื่อความร่วมมือในการจัดทำโครงการธนาคารโรงเรียนดิจิทัล รับเงินบริจาคเพื่อสนับสนุนการศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันประชุมผู้ปกครองนักเรียน ดร.ชาญณรงค์ ยาสุทธิ ได้มีการพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โดยมีสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน มีการประชุมชี้แจงบุคลากรเพื่อมอบหมายงาน มีกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตาม และประเมินผล มีรายงานผลการดำเนินการและนำผลไปปรับปรุง ฝ่ายบริหาร ครู และนักเรียน ได้เข้าร่วมงานและรับรางวัลในงานเวทีเยาวชน เพลง พูด ภาพ ครั้งที่หนึ่ง โดยมีนายนารากรกันทคำ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธาน จัดกิจกรรมอยู่ค่ายพักแรมลูกเสือ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม และจัดกิจกรรมรอบกองไฟ นางสาววิชุดาฮั่นโตตุ้น นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า เป็นตัวแทนของจังหวัดนครสวรรค์เข้าร่วมการประกวดเยาวชนเก่ง และ ดี ทู บี Number One Idol Season สิบสี่ ณ จังหวัดเชียงใหม่ มอบโล่และเกียรติบัตรแก่นักเรียนที่กระทำความดีเป็นที่ประจักษ์ทุกระดับชั้น ตามโครงการคนดีศรีนวมินทร์และโครงการธนาคารความดี จัดกิจกรรมและแนวทางการศึกษาต่อให้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกแผนการเรียน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ จัดกิจกรรมเปิดโลกกิจกรรมเยาวชนต้นแบบ เก่งและดีส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจัดให้มีกิจกรรมการประกวด สนุกกับดนตรี และมอบของขวัญให้กับนักเรียน จัดการอบรมการพัฒนาทักษะความสามารถทางดิจิทัล แพลตฟอร์ม TikTok โดยได้รับความอนุเคราะห์จากบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัด มหาชน จัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการระบบสมองกลฝังตัวด้วย Arduino ให้กับนักเรียนที่มีความสนใจ ดร.ชาญณรงค์ ยาสุทธิ มุ่งเน้นในการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้ผู้เรียนมีโอกาส มีความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยได้รับความอนุเคราะห์จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ มอบทุนการศึกษา ซึ่งเป็นทุนต่อเนื่องจำนวน สิบเจ็ด ทุน และมอบทุนเงินปัจจัยพื้นฐานพิเศษ แก่นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น คณะกรรมการสภานักเรียน โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม จัดโครงการสายลมห่มหนาว เพื่อบำเพ็ญประโยชน์ จัดทำ ปรับปรุง ซ่อมแซมสถานที่ มอบอุปกรณ์การเรียน แก่นักเรียนโรงเรียนบ้านเปราะ ดร.ชาญณรงค์ ยาสุทธิ มีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์ เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก โดยริเริ่ม พัฒนาสถานศึกษา และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตามแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์ และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริง บรรลุผลตามเป้าหมาย จัดให้มีการประชุมฝ่ายบริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง จัดการประชุมผู้ปกครอง และจัดการประชุมเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียนทุกระดับชั้น ดร.ชาญณรงค์ ยาสุทธิ บริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยริเริ่ม พัฒนา สร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน มีการพัฒนาเว็บไซต์โรงเรียน และเว็บไซต์กลุ่มงานต่างๆในโรงเรียน ให้มีความทันสมัย และเป็นปัจจุบันอยู่เสมอ มีการใช้ระบบ เอส จี เอส ในการกรอกคะแนน และการประกาศผลการเรียนในรูปแบบออนไลน์ จัดให้มีการลงทะเบียนกิจกรรมชุมนุม การลงทะเบียนแหล่งเรียนรู้ภายในและภายนอกโรงเรียน คลังสื่อการสอน คลังภาพกิจกรรมของโรงเรียนในรูปแบบออนไลน์ ดร.ชาญณรงค์ ยาสุทธิ ได้สร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน โดยจัดให้มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อขอความเห็นชอบในการขออนุมัติจัดเก็บเงินบำรุงการศึกษา เข้าร่วมการพัฒนาประชุมสัมมนาวิชาการบุคลากรทางการศึกษา ห้า ภูมิภาค โดยโรงเรียนนวมินทราชูทิศพายัพเป็นเจ้าภาพ เข้าร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ภายใต้โครงการศูนย์ยกระดับคุณภาพชุมชน และการศึกษา อี ซี ไอ Center ดร.ชาญณรงค์ ยาสุทธิ เป็นตัวแทนโรงเรียน รับเกียรติบัตรองค์กรคุณธรรมต้นแบบ นอกจากนี้ยังได้เดินทางไปให้กำลังใจนักศึกษาวิชาทหาร ในการฝึกภาคสนาม นำชุดการแสดงมิตรภาพไทยจีน ทำการแสดงบนเวทีใหญ่ เทศกาลตรุษจีน หนึ่งร้อยแปด ปี มหัศจรรย์สีสันแห่งศรัทธา จังหวัดนครสวรรค์ ร่วมประชุมเตรียมความพร้อมจัดงานคืนสู่เหย้าชาวนวมินทร์ครั้งที่ ห้า ในวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมพิธีมอบสารานุกรมสำหรับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เล่มที่ สี่สิบสาม ดร.ชาญณรงค์ ยาสุทธิ จัดให้มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา โดยให้การอนุเคราะห์สนามสอบในการสอบ บี เน็ต เอ็น เน็ต ที แกต ที แพท และเป็นสนามแข่งขันศิลปหัตถกรรมระดับจังหวัด ของกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ อุตสาหกรรม กิจกรรมสภานักเรียน และ วาย ซี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดร.ชาญณรงค์ ยาสุทธิ สนับสนุนให้คณะผู้บริหาร คณะครู ร่วมกันสวมใส่ชุดผ้าไทยสวยงาม เพื่อรณรงค์อนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม จังหวัดนครสวรรค์ เข้าร่วมประชุมสัมมนาทางวิชาการ ของสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย จัดนิทรรศการผลงานของภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และประกอบการเลื่อนเงินเดือน จัดการประชุมคณะกรรมการภาคีสี่ฝ่าย เพื่อพิจารณาเห็นชอบหนังสือเรียนของนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดร.ชาญณรงค์ ยาสุทธิ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยได้เข้าร่วมการประชุมสัมมนารับความรู้เรื่องชีวิตวิถีใหม่ และหลักสูตรสร้างสุขในยุคดิจิทัล เข้าร่วมศึกษาดูงาน โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย จังหวัดเชียงราย ร่วมเป็นวิทยากรโครงการฝึกอบรมทบทวน ผู้บังคับบัญชาลูกเสือในสถานศึกษา เข้าร่วมพิธีวันครูครั้งที่ หกสิบแปด เข้าร่วมประชุมผู้บริหารสถานศึกษาสหวิทยาเขตร่มเกล้านวมินทร์ เข้าร่วมอบรมหลักเกณฑ์และวิธีการ พี เอ ภาคเหนือ ร่วมเป็นคณะทำงานทบทวนคู่มือ และจัดทำแผนขับเคลื่อนระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เข้าร่วมกิจกรรม พี่วิ่งด้วยใจให้น้องด้วยรัก จัดโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ เข้าร่วมสนทนากลุ่ม เพื่อจัดทำดุษฎีนิพนธ์ของ ท่านรองรังสิวุฒิพุ่มเกิด นิสิตปริญญาเอกมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตนครสวรรค์ เป็นวิทยากรระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตามโครงการพัฒนาและประสิทธิภาพครูผู้ช่วย ดร.ชาญณรงค์ ยาสุทธิ ได้นำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพดังที่ได้กล่าวมาแล้วนั้น มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา โดยมีการปฏิบัติจริง มีการติดตามประเมินผล และมีรายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหาร ตลอดจนนำผลไปปรับปรุง ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับยอดเยี่ยมระดับประเทศ นวัตกรรมการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษานวมินทร์ โมเดล ได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่น ผู้ทำคุณประโยชน์แก่การศึกษาของสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย ได้รับการยกย่องให้เป็นผู้ที่ส่งเสริม สนับสนุน และจัดสวัสดิการและสวัสดิภาพ ให้แก่ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา และผู้ปฏิบัติงานด้านการศึกษา จากสำนักงานสกสคจังหวัดนครสวรรค์ และได้รับรางวัลคนดีศักดิ์ศรีสพมนครสวรรค์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนั้นจะเห็นได้ว่า ดร.ชาญณรงค์ ยาสุทธิ ผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชูทิศ มัชฌิม ได้ปฏิบัติราชการอย่างมีประสิทธิภาพ และประสิทธิผลอย่างแท้จริง